สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุด และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์มาฟังกันค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้จะส่งผลดีกับตัวท่านด้านการเงินนะคะ มีความลับบางอย่างที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้ด้วยศัตรูจะนำประโยชน์มาให้ ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง ศัตรูจะห่างหาย ดวงชะตาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ถามว่าเหนื่อยไหม ยังคงเหนื่อยค่ะ และยังคงมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างสำหรับการย้ายของดาวอาทิตย์ ครั้งนี้มารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะ ถึง สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หนึ่งเดือนเต็มเลยทีเดียว หลังจากวันที่ สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไป ท่านค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงกล้าได้กล้าเสีย กล้าทำกล้าตัดสินใจบางครั้งค่อนข้างที่จะยืด อ่า ดื้อยอมหักแต่ไม่ยอมงอ มักจะยึดหลักความคิดเห็นของตัวเองถูกต้องกว่าใคร ท่านจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น มี connection เพิ่มขึ้น และจะเป็นคนที่มาจากทางไกลหรือมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ จะมีพลังงานบางอย่างจากตัวท่าน ดึงดูดคนให้เข้ามาหานะคะ ท่านมีนะเมตตา มีของดี มีเสน่ห์ มีของดีอยู่ในตัวค่ะ คนรักและเมตตาเกิดเหตุไม่คาดฝัน และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ จะมีคำว่าเร่งด่วนหรือปรับปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น คู่ครอง หุ้นส่วน คู่สัญญา จะคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจ มีข่าวดีเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยที่ดิน ยานพาหนะ หากท่านอยู่ห่างไกลบ้าน ท่านก็จะได้กลับบ้าน บางท่านจะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือกำลังศึกษาหลักสูตรระยะสั้นๆ จะมีคำว่าใหม่ๆเกิดขึ้น สิ่งที่เคยทำให้ท่านต้องเป็นทุกข์วิตกกังวลใจ จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมีดวงทุกขลาภได้อย่างเสียอย่าง จะได้รับประโยชน์จากการแก้ไขปัญหานะคะ ทีนี้ก็อยากจะขอเตือนชาวลัคนาและชาวราศีกันย์นิดนึง ก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆต่อนั่นเองนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม อย่าประมาทค่ะ ให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าดื้ออย่าเอาแต่ใจตัวเอง เรื่องไหนยอมได้ยอมยอมไปก่อน ถ้ายอมแล้วเราจะได้ประโยชน์ มันอาจจะอึดอัดใจอยู่บ้าง แต่ยอมยอมไปก่อนนะคะ ฝืนความรู้สึกตัวเองนิดนึง เพื่อสิ่งที่เราจะได้รับค่ะ อย่าไว้ใจคนง่าย คำว่าใจวัดใจ ห้ามนำมาใช้ในช่วงนี้เด็ดขาด โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องที่ท่านจะมีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ให้ท่านระวังคนพลิกลิ้นรับปากดิบดี แต่พอถึงเวลากลับแช่เชือนนิ่งเฉยไม่ทำตามที่รับปาก เทงานเทคำพูดตัวเอง ให้ท่านระวังบุคคลเหล่านี้ ให้ท่านทำหนังสือสัญญาทุกครั้ง ให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่น ให้มากๆ อย่าใจดี อย่าหวังดีกับคนอื่นมาก ระวังความใจดีเอื้ออารีต่อผู้อื่นจะเป็นการนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเอง ระวังนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด หลงเชื่อคนผิด เพราะ นั่นมันจะทำ เพราะนั่นมันจะเป็นการนำสิ่งนำความเสียหายมาให้ท่าน และที่สำคัญเขามักจะนำข่าวลวงมาให้ พูดให้ท่านสงสารใจอ่อน แต่พอ ช่วยเหลือไปมารู้ทีหลังโอ้ยเขาไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ไม่ได้ลำบากด้วย ให้ท่านระวังให้มากๆนะคะ เขาอาจจะอาศัยความที่สงสารใจอ่อนของท่านนี่แหละค่ะ มาเพื่อหลอกลวงท่าน ยิ่ง คนใกล้ชิดอย่าเชื่อใจมาก ไม่ได้พูดให้ท่านนั้นเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือว่าหวาดระแวงจนเกินไปนะคะ แค่อยากให้ท่านมีสตินะคะ แต่อยากจะพูดเตือนสติ ดูให้ดีๆ คิดให้ดีๆ ก่อนที่ท่านจะช่วยเหลือคนอื่น อย่าคิดเร็วทำเร็ว ระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดผิดคำพูดด้วย และสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้เจอบ่อยมากๆ ในเรื่องของการทำงานนั่นก็คือว่าท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่น จะได้ทำงานยากงานหิน จะได้ทำงานที่มาพร้อมกับปัญหานะคะ เป็นช่วงที่ทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปค่ะ ท่านจะหลีกหนีไม่พ้นเลยก็คือคำว่าปัญหา แต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่า ท่านจะแก้ไข ไขกับปัญหาได้ ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่ง และบางเรื่องจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินเพื่อจบปัญหา หรือจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินหรือเรื่องสวนไร่นานะคะ แต่จะไม่ถึงขั้นเสียหายบางเรื่องจ่ายเงินไปแล้ว แต่ท่านจะได้บางสิ่งบางอย่างตอบแทนกลับมาค่ะ และท่านจะได้เงินที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ มีคนอยู่เบื้องหลังการได้เงินของท่านนะคะ ในช่วงนี้มีคนสนับสนุนด้านการเงิน หรือมีคนคอย support ท่านเรื่องเงินเงินทองทองแต่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ จะมีคนนำเงินมาให้ แต่บางครั้งจะมีข้อเสนอมีข้อแลกเปลี่ยน ฉะนั้นขอให้ท่านคิดให้ดีๆนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับเงินจากใครก็ตาม อย่าเผลอทำอะไรที่เสี่ยงๆ อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเด็ดขาด เพราะนี่คือเงินที่จะนำความวุ่นวายมาให้กับท่านในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ แต่หากท่านตั้งใจที่จะหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้น เช่นทดลองทำอาหารไปขายในที่ทำงาน เรียนรู้ทำอาหาร ทำอาชีพเสริม หรือเปิดรับงานพิเศษนำความสามารถที่ไม่ค่อยได้ใช้ มาเปิดรับงานพิเศษตัวอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้ จะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นและบางครั้ง สิ่งนี้จะส่งผลดีต่อตัวท่านในอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ อุปสรรคคือคนมักจะทำให้ท่านหงุดหงิด ทั้งคนที่บ้านและคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่าน ระวังจะทะเลาะกับคู่ครองคนรัก ระวังจะทะเลาะกับหุ้นส่วน ในเมื่อเรารู้ล่วงหน้าเราก็ต้องใจเย็นลงนะคะ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ให้ปล่อยผ่านไปเลยค่ะ ให้ท่านโฟกัสที่การทำงานหาเงินจะดีที่สุดนะคะ ด้านการเงินรายรับค่อนข้างที่จะเข้ามาดีแต่รายจ่ายก็ค่อนข้างสูง ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็น จะมีเหตุการณ์ที่ท่านนั้นต้องเสียเงินไปกับบ้านรถที่ดิน แต่ว่าในขณะเดียวกัน บางท่านจะได้เงินจากบ้านรถที่ดินค่ะ หมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของให้กับคนรอบข้าง และท่านจะได้ช่วยเหลือคุ้มครองคนรักคนใกล้ชิดเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยภาพรวมก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่น มีโชคลาภ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะ โดยภาพรวมดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้โดดเด่นมากๆ และโชคดีอยู่มากๆสองเรื่อง ต้องระวังหนึ่งเรื่อง หนึ่งการงานมีปัญหาแต่จะมีข่าวดีเกิดขึ้น สองนะคะ การเงิน ถือว่าท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน ความรักก็ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี รายรับเข้ามาดีนะคะ รายรับเข้ามามากขึ้น แต่หนึ่งสิ่งที่ท่านจะต้องระวังนั่นก็คือว่า ให้ท่านระวังคนใส่ร้ายป้ายสี ระวังถูกหลอกถูกโกง ข้อดีนะคะ ความดีจะคุ้มครองเทวดาประจำตัว จะคอยป้องกันศัตรูจะแพ้ภัยตนเองค่ะ แต่ว่าระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อย่าประมาทสุขภาพนะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวต่างๆ ท่านใดที่ทำงานหนักแต่พักผ่อนน้อยนะคะ ให้ระมัดระวังสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ เป็นช่วงที่ท่านนั้นขอใช้คำว่าดวงดีแต่ยังคงเหนื่อยค่ะ ไม่ใช่ท่านไม่ดีนะ ในความเหนื่อยของท่าน ใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าท่านค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ คำว่าเหนื่อยนี่แหละค่ะ มันจะคล้ายๆกับฟ้าหลังฝน เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปปัญหาจบลง มักจะมีคำว่าโชคลาภเกิดขึ้นทุกครั้งไปนะคะ ดวงของชาวลัคนาและชาวราศีกันย์นั้น จากนี้ไปจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอีก จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ท่านเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมต้อนรับการเปลี่ยนแปลงให้ดีๆนะคะ มีสติให้มากขึ้น อย่าใจร้อน อย่าหงุดหงิดโมโหง่าย ถ้าท่านระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ได้ รับรองว่าจากนี้ไปท่านจะค่อยๆดีขึ้นทุกเรื่อง ช่วงนี้เหนื่อยแต่มันจะเป็นการเหนื่อยและมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ทุกท่านได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาค่ะ หากแม้นคิดระหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นเงินไหลกองทองไหลมา กำลังทำสิ่งใดอยู่ ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะคะ สวัสดีค่ะ